สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า มาพบกับช่องสาวน้อยสปอยสล๊อตอีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้ก็จะเล่นเกมไปทางสำจังนั่นเองนะจ๊ะของค่าย PG นะจ๊ะ มาเลยจ้ะทุกคนเจอกันทุกวัน ทุกวันนะ ทุกวันเลยทุกวัน ทุกวันเลยนะเออ bet สามร้อยเลยนะคนมา ทุนสามหมื่นโอ้ยมาแรกก็สวยโอ้ยไม้สองก็สวย โอ้โหโอ้ยสวยเว้ยทุกคนทำไมมันแตกดีอยู่เด้อ เวลาเวลานี้โอเคอยู่เด้อ หายไปแล้วเว้ย โอ้ scatter สองตัวแม่แอแอแม่พระทางซัมจัง สวยเด้อสวยเด้อเอาฟรีเกมแม่งสองตัว โอ้โหยอยากได้สักสามตัวนะทุกคน ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ช่องหนูด้วยนะทุกคน นะจ๊ะนะจ๊ะฝากด้วยนะจ๊ะทุกคนเฮ้ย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 ทุกคน มันเลยไปแล้ววะดิ มันเลยไปแล้ววะดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสกตัววายมาว่ะ เออ ไม่อยากลุ้นเลยอ่ะ มันเลยไปแล้วเพื่อน เฮ้ยได้ เฮ้ยทุกคนได้ฟรีเกม ได้ฟรีเกมแล้วอ่ะเพื่อนเอ๋ยเพื่อนรัก มาดิ ฟรีเกมเจ็ดหมุน ถ้าเกิดว่าบวกสองมันเต็มมันจะได้เพิ่มอีกหมุนหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อใช่ พร้อมตัววายด้วย เออ เฮ้ยดีว่ะ ดีว่ะทุกคนโอ้ยดีจังเลยอ่ะทุกคน ฟรีเกมดีจังเลยอ่ะ มันไม่มีตัววายมาเลยอ่ะทุกคน อีกสามหมุนแล้วอ่ะ ไม่น่าทานได้เพิ่มอีกสองหมุนแน่เลยไม่น่าทานว่ะ ต้องมาอีกรอบหนึ่งนะถึงจะได้อ่ะ โอ้ยต้องมาอีกรอบหนึ่งนะทุกคนถึงจะได้อ่ะตัววายอ่ะไม่ได้แล้วว่ะทุกคนจบดี ฟรีเกมแม่งเวลามาทีนึงก็คุ้มนะทุกคน คุ้มนะฮะเยอะอยู่นะ ป่าต่อ ไปกันที่โลกธรรมดาต่อนะจ๊ะ เอ้ย ใจมั่งดีวะ โอ้โห โอ้ยดีดีดี เอ้ยทุกคน ทุกคน เฮ้ยเลยให้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ฟรีเกมอีกรอบหนึ่งทุกคนมา เฮ้ยรอบสองรอบสองรอบแรกเราได้เก้าพันนะเก้าพันหกร้อยรอบนี้ดูดิดูดิ เฮ้ยไม่มีตัววายมาเลยสักตัวเลยอ่ะ โอ้ยไม่จ่ายด้วยอ่ะ แย่แน่ๆรอบนี้แย่แน่ๆเลยทุกคนเพิ่งมาเนี่ย หมุนสุดท้าย เฮ้ยอยากได้อีกสองหมุน อยากได้อีกสองหมุน ทุกคน โอ้ดีนะดีไหมนี้ได้เยอะอยู่เจ็ดพันสี่ มา อีกสองหมุนทุกคน ไม่จ่ายเลยอ่ะ ไม่พอดิต้องมาสองตัวถึงจะได้อ่ะดิ รอบนี้ได้น้อยกว่ารอบที่แล้วอีกอะเพื่อน นี่ตังค์ฉันน้อยไปหรอ เบ็ดฉันน้อยไปหรอ ฮะ เบ็ดหกร้อยเลยนะ มาสิ ได้อีกเบ็ดหกร้อย เบ็ดหกร้อยเข้าฟรีเกมทันที นี่ละนะนี่ละนะนี่ละนะ เฮ้ยจ้าดิ เอ้ยตัววายมาเขายังช่วยนะขออีกสักตัวหนึ่ง อีกสักตัวหนึ่ง เอาไม่ได้เลยเหรอไม่จ่ายด้วยเว้ยทุกคน อะไรวะเนี่ย อุ้ยไม่มีตัวไวมาเลยเหรอ อีกตัวเดียวอุ้ยทุกคนกากกว่าเดิมพันสอง โอ้ย กากมากนะฮะ กากมากนะคะทุกคนบอกเลยฟรีเกมพระทังสำจัง อ่ะขยันมาบ่อยมากขยันมาอีกมาอีก เออไม่ได้ อ่ะได้ตัวหมุนฟรีเหรอตัววายมาเสกมาดิ เออคอยยังชั่วหน่อยคอยยังชั่วหน่อย โอ้โห ตัวดำ เขาเรียกว่าอะไรนะเรียกไม่รู้จักชื่อช่างมันเถอะ เออ มาให้ตั้งสามรอบทุกคนแต่มาน้อยมากเลยอ่ะ ไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะเอามาอีกไหมอ่ะขยันมาด้วยนะทุกคนเออมาอีกทุกคน มาลุ้นอีกฟรีเกมรอบนี้มาดิมาดูดิว่าจะได้เท่าไหร่มาดิมาดิ ไม่ไหวนะทุกคนมารอบสามเอ้ยรอบสามหรือรอบสี่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเอ้าตัวไวมาแล้วรอบนี้ไวมาไวมาก่อนเลยนะ เอาแล้วมาอีกดิจ่ายด้วยดิโอ้โห อ้าวมาได้เพิ่มอีกสองหมุน เสกมา เสกสกายเชียวโอ้โห เฮ้ยรอบนี้ได้ว่ะตัววายมาเยอะว่ะทุกคนรอบนี้ได้อยู่ เฮ้ยทุกคน ถ้ามันมาเต็มนะทุกคนดูมันจะเป็นตัววายหมดเลยมันจะดีมาก แต่ตัววายเราไม่ค่อยมาไงทุกคน มันต้องมาอีก สองรอบอะถึงจะวายเต็มอะทุกคน อีกสามสองหมุนดูจะได้ไม่ได้เดี๋ยวทุกคนตัววายไม่มาเลยอะเพื่อนเฮ้ยเพื่อน ไม่พอดิตัวเดียวไม่พอดิ รอบนี้ได้เยอะนิดหน่อย หมื่นเก้าร้อยยี่สิบ โอเคมาไปต่อเลยนะทุกคน ลุ้นแทบตายนะฮะ ตัวไวมาอีกสองรอบก็ได้เต็มนะทุกคน แต่ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้นะฮะ โอ้โห เดี๋ยว ตังค์สิหมด เอ้ามาฟรีเกมอีกแล้วทุกคนขยันมาบ่อยมากเลยฟรีเกมแม่ก็จ่ายน้อยน้อย ในตอนที่ตังเหลือสี่พันนะทุกคน เฮ้ย เออดีใจตัววายมาแล้ว ตัวหนึ่งเสกเข้ามา ปื้อตัวเดียวเองเหรอ อยากได้ตัววายซะเต็มเต็มอ่ะทุกคน โอ้โหย เฮ้ย ได้อีกละตัวหนึ่ง ได้อีกตัวหนึ่งนะทุกคนมา ได้สองตัวละ ปึ้ง เต็มดี เต็มดีเพื่อน เต็มดี อ่ะ มาหน่อยดีตัวไวมาหน่อยดี ไม่มาเลยอะทุกคน คงไม่ได้แล้วแหละ ได้แค่สองตัวนี้ก็โอเคแล้วล่ะ แต่เหลืออีกสี่หมุนไง โอ้โหเต็มเต็ม ได้เยอะอยู่นะรอบเนี้ยดูดิ ได้เยอะอยู่นะ หมื่นสี่เลยอะไม้เนี้ยโอ้ยเลิศเพื่อน รอบสุดท้ายปางดีปางดี มีอีกแปดพัน เลิศว่ะทุกคน หุยฟรีเกมรอบนี้เบ็ดสามร้อยสามหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบบาท โอ้ย ทุกคนว่าจะแตกเยอะๆสักหน่อยแตกน้อยมาก พอแล้วไม่เล่นแล้วทุกคน นะจ๊ะพอแล้วนะจ๊ะ อ่ะพอก็พอดีกดทำไมอ่ะ แต่มันก็ยังแตกดีนะข้างนอกอ่ะทุกคน ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ใครไม่เหลือ อุ้ย ไม่เล่นแล้วทุกคนพอละขี้เกียจเล่นละโอ้โห ไม่เสียก็บุญแค่ไหนแล้วนะทุกคน โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน นะจ๊ะนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีค่ะ